นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เปิดเผยสถานะหัวใจตอนที่ระหว่างการลงพื้นที่ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นภารกิจ ช่วยโยพงศธร ศรเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสระยอง เขต 3 หาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมที่จะมาถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ ระหว่างพักเที่ยง นายพิธาพร้อมกับทีมพรรคก้าวไกลและผู้สื่อข่าว แวะร้านข้างทางเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน มีการมานั่งพูดคุยถึงประเด็นต่างๆ อย่างเป็นกันเอง ช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวขอสอบถามถึงเรื่องความรัก นายพิธาตอบว่าได้เลยถามได้ จึงถามว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง นายพิธาตอบโสดครับ โสดสนิทครับ ตอนนี้ทำแต่งานแล้วก็ดูแลน้องพิพิม ลูกสาวเป็นหลัก ไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษ พร้อมบอกว่าตอนนี้ตัวเองยังว่าง ยังไม่ปิดหัวใจ แต่ยังไม่มีโอกาส และเชื่อว่าความรักสวยงามเสมอ
โอ้คนไม่มีแฟน
ยังว่างครับยังว่างยังว่าง
คนไม่มีแฟน
ยังว่างแล้วก็ยังไม่ปิดใจแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเท่านั้นก็ยังเชื่อว่าความรักก็สวยงามเสมอ
นี่